สำรับที่เราได้มาก็จะได้ เลขที่สำรับที่ 265 ก็ถือว่าเป็นเลขที่ดี เลข 5 ก็หมายถึง ครูบาอาจารย์ วิชาความรู้ 6 ก็หมายถึง โชคโภคทรัพย์สติปัญญา 2 ก็หมายถึงความมีเสน่ห์ เมื่อรวมกันความหมายก็ดีมาก คือ เมื่อเราใช้ไพ่สำรับนี้ไพ่เทพคติในการพยากรณ์ ก็จะมีครูบาอาจารย์มาประสิทธิ์ประสาท สามารถทำให้เราได้รับโชคโภคทรัพย์ และในการพยากรณ์ของเราก็จะมีเสน่ห์ไปในแนวทางของเรา เราก็จะมารีวิวไพ่เทพคติรุ่นกฤษณะ เราจะมาพูดถึงเหตุผลที่เรา ได้สั่งไพ่เทพคติในครั้งนี้ รุ่นกฤษณะ คือเมื่อตอนที่รุ่นแรก และรุ่น 2 รุ่น 3 ที่ผ่านมา ก็จะเป็นไพ่ที่อยากได้เมื่อเราไปดูเขารีวิวในตาม ในช่องแดง เราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากได้ แต่ช่วงเวลานั้นคือมัน ผ่านโปรผ่านอะไรไปแล้ว และมารุ่นนี้ก็ไม่คาดคิดว่าจะได้ มาครอบครอง เพราะว่า อยู่ในจิตของ ตัวของเรานี่ก็คืออยากจะได้เหลือเกิน แล้วก็อยากจะหาไพ่สำรับหนึ่งสำรับใดที่สามารถพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องความรัก อยากจะหาไพ่ที่พยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องความรัก เพราะช่วงนี้ เรามาคิดตึกตองดู จะมีลูกดวงคอยเข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องความรักเยอะ เยอะมาก ก็เลยอยากจะได้ไพ่สำรับที่ทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องความรัก สักหนึ่งสำรับ และทางหมอเมธทั้งเพจทางหมอเมธก็ได้ เด้ง พระกฤษณะ เทพคติ รุ่นพระกฤษณะขึ้นมา ทำให้เราคิดว่า ต้องเอานะหมอว่าอยากได้มากเลย หลังจากที่เราพูดคร่าวๆในประวัติความเป็นมาของไพ่เทพคติสำหรับนี้ที่เราได้มาครอบครอง ก็จะมารีวิวดูกันความงดงามความสวยสดงดงามของเขาของหน้าไพ่เขาจะเป็นเช่นไร เราก็จะมาดูกันนะ กล่องก็จะเป็นแม่เหล็กแบบอย่างสวยเลยตามที่เขารีวิวกันในช่องแดง ก็จะมี มันตาคาถาบูชา โอม ศรีคเนสายานามาหา โอม ศรีคเนสายานามาหา โอม ศรีคเนสายานามาหา หาเรกิสนาหาเรกิสนากิสนากิสนาหาเรหาเร หาเรรามาหาเรรามา รามารามาหาเรหาเร หาเรกิสนาหาเรกิสนากิสนากิสนาหาเรหาเร หาเรรามาหาเรรามา รามารามาหาเรหาเร กิสนาหาเรกิสนาหาเรกิสนากิสนากิสนาหาเรหาเร หาเรรามาหาเรรามา รามารามาหาเรหาเร ไพ่ของ เทพคติก็จะมีทั้งหมด 80 ใบ เราก็จะมาดูหน้าไพ่ อันดับแรกเราจะมาดูหลังไพ่ เป็น ยันสีจักรา เป็นรูป เป็นสีเงิน วับแวบวับแวบสวยงาม ข้างบนเป็นดอกบัว ข้างล่างก็เป็นดอกบัว สีน้ำเงินลายไทย สวยงาม หรูหรามาก ขอบก็จะเป็นขอบเงิน อันนี้ก็จะเป็นสแกน อีบุ๊ก เราก็จะเก็บไว้ก่อน เราจะมาดูหน้าไพ่ใบแรกของเรา นี่ก็จะเป็นสำรับที่เลขสำรับที่ 265 รุ่นนี้ก็จะผลิต 1,000 สำรับ เป็นไพ่เทพคติรุ่นพระกฤษณา เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2567 ประเทศไทย ก็จะเป็น การ์ดปิด หน้าไพ่เทพคติ จะเป็นไพ่ เลิกกิสนากิสนา ก็จะเป็นไพ่ครู หน้าไพ่เป็นพระเกศนา เกศนา นี่ก็ไพ่ แม่นางราธา ปรารถนาดีเห็นอกเห็นใจเสียสละ หนุมานน้อย เดอะฟูล สุขสน ไร้เดียงสา โด แม่พระแม่กาลีผู้เชี่ยวชาญเหนือความคาดหมาย พระแม่ปารวตี กาลียานสัมผัสหลากบุคลิก พระศรีศักติมารดาแห่งจักรวาลผู้เป็นที่หนึ่ง พระตรีมูรติบิดาแห่งจักรวาลผู้เป็นที่หนึ่ง พุทธาวตารผู้ตื่นรู้โปรดสัตว์ กามเทพคู่ครองความหลงไหล พระอรุณการเดินทางขยันหมั่นเพียร พระแม่ทุรคาการควบคุมพละกำลัง ฤาษีคเนศพิจารณาบำเพ็ญเพียร อุสาเทวีราตรีเทวีช่วงเวลาการหมุนเวียน สีดาลุยไฟพิสูจน์ความเป็นธรรม นางสีดากักขังรอคอย พระนิรฤติ เสื่อมโทรม น่าหวาดกลัว พระแม่ยมุนา ผ่อนปรนควบคุมอารมณ์ ทศกัณฐ์เล่ห์เหลี่ยมราคะ สงครามทุ่งกุรุเกษตรพังพินาศกรียุค พระกฤษณะชำระล้างสันติสุข อุปราคา สัญชาตญาณการครอบงำ คชานันสดใสรุ่งโรจน์ พระยม กฎแห่งกรรมผลลัพธ์ กูรมาวตารความร่วมมือความมั่นคง บ้านอาณาเขตคุ้นเคย เทพผู้ทำลายความชั่วความสงบ โยคะภาวนา เทพผู้ทำลายความชั่วความสงบโยคะภาวนา เทพผู้รักษาปกป้องแก้ไข เทพผู้สร้างผู้เมตตาผู้ให้ ครอบครัวการดูแลความอ่อนโยน อุดมสมบูรณ์สุขมั่งคั่งโชคลาภ ภูมิปัญญาวาทศิลป์การดนตรี เทพแห่งฤดูกาลผู้ปกป้องผู้ปกครองสวรรค์ชนชั้นสูง ทรัพย์สมบัติเก็บรักษาเหลือกินเหลือใช้ การสื่อสารความชัดเจนการชี้นำ คำขอโทษ อภัยทาน ความชื่นใจ แปรสภาพการบูชาความเร่าร้อน ตามอำเภอใจแปรปรวนรวดเร็ว พระแม่ธรณีอุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์ บริสุทธิ์ความหวังหล่อเลี้ยง พลังงาน อำนาจ ศูนย์กลาง สภาวะอารมณ์ ความไม่เสถียรผ่อนคลาย ความแข็งแกร่งมุทะลุฝ่าฟัน ความฉลาดการเจรจาการพาณิชย์ สติปัญญาศาสนาเพิ่มพูน สุนทรีความสัมพันธ์เสน่หา ความมืดมิด เคราะห์กรรมอุปสรรค กิเลสความลึกลับ ความมัวเมา จิตวิญญาณสัมผัสที่6 นาฏลีลาอย่างช้าๆ ดังต้องมน เย่อหยิ่งดูหมิ่นนินทา บูชาความรักใจเด็ดรักษาเกียรติ หญิงม่ายเศร้าโศกแค้นแค้น ผู้ถูกลืมโชคร้ายยากจน อยุติธรรมหลุดพ้นเครื่องสักการะ ควบคู่สง่างาม การแพทย์ สมุนไพรแพทย์ทางเลือก ศัลยกรรมแพทย์ การช่างนวัตกรรมแก้ไขปรับปรุง เทพแห่งสงครามกล้าหาญอ่อนเยาว์ เป็นอนันต์รักษาสมดุลเสมอต้นเสมอปลาย พลังอำนาจขจัดอุปสรรคอมตะ อารักษ์เฝ้าระวังการปศุสัตว์ การท่องเที่ยว การทูต ใส่สีตีไข่ สิ่งบันเทิง นันทนาการ การดนตรี สิ่งบันเทิง นันทนาการ การดนตรี การแก้แค้นล้างบางอายุยืนยาว พรสวรรค์โอกาสชัยชนะ คนกลางลำบากใจเพื่อส่วนรวม การฝึกฝนหลงลืมเคราะห์ร้าย ความเป็นผู้นำความรับผิดชอบให้ความร่วมมือ พวกพ้องไว้วางใจรู้ใจ เกินขีดจำกัดการแย่งชิงมีจุดอ่อน ทหารเอกความคล่องตัวการฟื้นตัว ที่ปรึกษาคำพยากรณ์ข้อมูลสำคัญ โฉมงามมีศีลธรรมถูกเอาเปรียบ พิธีกรรมกลยุทธ์ศึกสงคราม โอ้อวดเอาตัวไม่รอดรับเคราะห์ ผสมผสานเงื่อนไขปลดแอก ขโมยกีดกันแห้งแล้ง อลังการ กดขี่ข่มเหง ไม่รอบคอบ หลงอำนาจจองหอง ถูกหลอก กำพร้าเคียดแค้นทวงคืนความยุติธรรม ความเสียหายความอดทนและโรคระบาด บริวารผู้รับส่งสารให้การสนับสนุน ฉับพลัน ทำคุณบูชาโทษเกินกว่าเหตุ ก็เราก็จะได้ 80 ใบ ใบนี้ก็จะเป็นใบปิดหน้าไพ่ ใบปิดสำรับ อันดับต่อไปเราก็จะมาทดลอง การ สับไพ่ มีความรู้สึกว่า จะสับง่ายมาก รู้สึกว่าจะสับง่ายมากจ้ะ มีความลื่น มีความลื่นเป็นของตัวเอง เราจะมาถูกสุ่มถามคำถามไพ่ เราจะมาบูชาครูด้วยการสับไพ่ วันนี้จะเป็นวันพุธ มีกำลังอยู่ที่ 17 วันพุธก็จะหมายถึง การพูดคำพูดคำจา สื่อสาร งานที่เกี่ยวกับการสื่อสารคำพูดและวาจากำลังอยู่ที่ 17 เราก็จะสับไพ่ไปที่ 17 ครั้ง เราจะมาลองถามคำถามเกี่ยวกับ ไพ่สำรับนี้อยากบอกอะไรกับคุณ เราก็ บูชาครูไปแล้ว และเราก็จะมาถามสุ่มถามคำถามไพ่เกี่ยวกับ ไพ่สำรับนี้อยากบอกอะไรกับ ผู้ที่ได้รับสำรับนี้ สำหรับที่ 265 ข้าพเจ้านั้นอยากจะทราบว่าไพ่สำรับนี้อยากบอกอะไรกับผู้พยากรณ์ นางมณฑาเทวี นาฏลีลาอย่างช้าๆดังต้องมนต์ พระวิษณุเทพผู้รักษาปกป้องแก้ไข อสูรมุสิกะความเสียหายความอดอยากโรคระบาด เมื่อมาประกอบรวมกัน นางมณฑาเทวีเกี่ยวกับนาฏลีลาอย่างช้าๆดังต้องมนต์ ผู้พยากรณ์ คำพยากรณ์ของ ไพ่เนี่ยนะไพ่ท่านสื่อมาบอกกับผู้พยากรณ์ แม่หมอวาวาว่า แม่หมอวาวา ควรจะใช้ลีลาและคำพูด ตามจินตนาการของแม่หมอวาวาเหมือนเดิม ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไร คือแม่หมอเป็นคนที่พูดช้าในเรื่อง ในการพยากรณ์อะไรต่างๆอย่างนี้ก็คือเป็นคนที่พูดช้าแต่ ความคิดสติปัญญาความรู้ของเราเป็นผู้ที่รอบรู้ใน ส่วนหนึ่ง แต่ในการพยากรณ์ของแม่หมอเนี่ยอาจจะช้าไปบ้างเชื่องช้าไปบ้างก็จะเป็นลีลาของแม่หมอเอง แต่ความจริงแล้วเมื่อแม่หมอเปิดไพ่มาเนี่ยแม่หมอก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าไพ่อยากสื่ออะไรกับแม่หมอทุกคำถามเลยที่แม่หมอเปิดไพ่มาแม่หมอจะสื่อได้ว่า ไพ่นั่นน่ะสื่อถึงอะไร แต่อาจจะพูดช้าเพราะว่าแม่หมออาจจะใช้คำพูดที่ ไม่ได้รุนแรงเกินไปเพราะว่าเราเอาไพ่หน้าไพ่แต่ละหน้าไพ่เอามาประกอบรวมกันและพูด โดยที่ไม่ได้รีบพูดก็จะมีลีลาในการพูดสักหน่อย ก็ ในไพ่ก็จะสื่อความหมายว่า ไม่เป็นไรถ้าผู้พยากรณ์จะเป็นคนที่พูดช้าก็เป็นลีลาของผู้พยากรณ์และก็ผู้ที่รับพยากรณ์เขาเข้ามารับพยากรณ์ดวงจากเรา คือเขาก็มีบุญสัมพันธ์กับเราเอง เขาถึงมาให้เราพยากรณ์ดวงชะตา ตามคำถามที่เขายิงคำถามขึ้นมาให้แม่หมอพยากรณ์ และพระวิษณุท่านบอกว่า แม่หมอเนี่ยสามารถที่จะเป็นผู้ แก้ไขปกป้องแก้ไขปัญหาให้กับลูกดวง ที่เขากำลังจะเข้ามาให้แม่หมอ พยากรณ์ได้ เพื่อที่ เพื่อที่จะ สร้างกำลังใจ และ การขาดกำลังใจ สูญเสียกำลังใจในส่วนหนึ่ง พยากรณ์ไป ได้เพื่อแก้ไขปกป้อง และสร้างกำลังใจให้กับ ผู้ที่เขากำลังจะเข้ามาให้เราพยากรณ์ อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์ ของเราลีลาของเรา ก็โอเคอันนี้คือไพ่ คำถามแรกคำถามต่อไปเดี๋ยวแม่หมอจะขอถามไพ่เทพคติรุ่น กฤษณะ เป็นคำถามต่อไปว่า แม่หมออยากจะพยากรณ์ ไพ่สำรับเนี้ยเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับเรื่องความรัก จะโอเค กับแม่หมอไหมหรือว่าแม่หมอจะต้อง พยากรณ์ไปในทุกเรื่องเลย อย่างนี้นะ ไพ่ก็จะสื่อความหมายออกมาในทางด้านชรันทรกำพร้าเครียดแค้น ทวงคืนความยุติธรรมพระรามความเป็นผู้นำรับผิดชอบให้ความร่วมมืออรชุนพรสวรรค์โอกาสชัยชนะเมื่อประกอบรวมกันในคำถามที่ว่าแม่หมออยากจะใช้ไพ่เทพคติ รุ่นกฤษณะเนี่ยพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องความรักให้กับลูกดวงเพียงอย่างเดียวหรือจะให้แม่หมอพยากรณ์เกี่ยวกับทุกเรื่องไปเลย หน้าไพ่ก็จะออกมาแบบนี้ ในเรื่องความรัก หน้าไพ่ก็จะสื่อมาว่า ให้ผู้พยากรณ์ ทุกคำถามได้สามารถพยากรณ์ทุกคำถามได้เพราะเรื่องแต่ละเรื่องที่ลูกดวงเข้ามาเป็นเรื่องที่ลูกดวง มีการขาดและอยากจะให้แม่หมอเป็นผู้สื่อ ให้ความช่วยเหลือ เอาพรสวรรค์อันเนี้ยให้ความช่วยเหลือ และก็ให้โอกาส มอบกำลังใจให้กับผู้ที่มารับคำทำนายพยากรณ์จากเรา อันนี้นะก็จะเป็นหน้าไพ่ชุดที่2ที่แม่หมอยิงคำถามเดี๋ยว ขอเป็นคำถามต่อไปคำถามต่อไปจะถามว่า ถ้าแม่หมอไพ่ชุดนี้เทพคติรุ่นกฤษณะนี้อยากจะให้แม่หมอทำยังไงที่ ไพ่ชุดนี้จะออกมาได้อย่างแม่นยำอยากจะสร้างอะไรให้แม่หมอทำอะไรทำให้ไพ่ชุดนี้ได้สื่อความหมายตอบคำถามให้กับลูกดวงได้อย่างแม่นยำชัดเจนอยากจะให้แม่หมอทำบุญทำกุศลอะไรเพิ่มเติมไหม เกี่ยวกับอะไร ไพ่ก็จะสื่อมาว่ามีน้ำ มีสังมีโถ ก็จะคล้ายๆกับ พระแม่ อุยมุนาผ่อนปลนควบคุมอารมณ์นรสิงห์ แล้วก็ถืออาจจะมีถือ ดาบมาด้วย ผสมผสานเงื่อนไขปลดแอก วาฤตราสูรขโมยกีดกันแห้งแล้ง เขาสื่อมาว่าในการทำบุญทำทานแต่ละอย่างให้ผสมผสานกันไป โดยการ มีอ่อนโยน อาจจะเกี่ยวกับการสร้างบุญได้ทุกรูปแบบและก็อย่าลืมกรวดน้ำเมื่อหลังจากสวดมนต์แล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำ แล้วก็ อย่าลืมที่ไป ถวายหรือไป ทำบุญทำทานเกี่ยวกับผ้าขาวห่อศพเพราะบนนี้จะเป็นเลข73แล้วก็มีรูปมีดาบมีนรสิงห์ถือดาบก็อาจจะเกี่ยวกับ ผ้าขาวห่อศพอะไรประมาณนั้นแล้วก็อันนี้มีเลข74ก็อาจจะเกี่ยวกับความรู้สติปัญญาก็ไปถวายเกี่ยวกับ น้ำดื่ม เลข7กับเลข4เนี่ยมันเป็นดาวคู่ธาตุกัน ให้ไปถวาย ให้ทำบุญทำทานแต่ละครั้งก็กรวดน้ำแผ่เมตตาแล้วก็ ไปถวายไป ทำบุญเกี่ยวกับผ้าขาวห่อศพ นะแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับ การทำบุญเกี่ยวกับ บูชาพวกพ่อปู่แม่ย่าพญานาคด้วยเพราะว่าขึ้นเป็นงูใหญ่ อะไรประมาณนี้ก็สำเร็จลงไปล้วนๆ3คำถาม เกี่ยวกับไพ่เทพคติมารีวิวกันเป็นพอเป็นแบบน้ำจิ้ม ก็ขอขอบคุณที่ใคร เข้ามาดูในการรีวิวของแม่หมอวาวา สามารถติดต่อดูดวง กับแม่หมอวาวาได้ที่ ID Line TIWA 252311 เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ